เจนะ ตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสัพยานังทันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุจยมังทะเลอปลาจิตปาลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคัมภะโตปโมทติสุนังสังฆังสุมังคลังสุปาปาตังสุวติตังสุขโนสุโมโหโตจะสเยตังธัมมจาริสุปาทินากายกัมมังวาจากัมมังปตาทินังสตาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปตาทินาปตาทินานิกัตวานรปันตติปตาทิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ต่อไปนะครับขอเชิญท่านได้ ตั้งใจกล่าวคำถวายทานเพื่ออุทิศให้กับคุณคลีพงษ์เทียมทเวศ หรือพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต มัตตกะภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ปิยชนัสสะเจวะ กาลกตัสสะ อัมหากันจะ ทีกรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่ออุทิศบุญกุศล แก่คุณกรีพงษ์เทียมเสวต หรือสรพงษ์ชาตรี ผู้เป็นที่รัก ผู้ล่วงลับไปแล้ว และเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ขอเชิญเชิญขออุดมรวมพันใจ คุณสำเนียงอาจารย์สำเนียงภูมิใจ อาจารย์สมบูรณ์ทรัพย์ปราดอาจารย์บุญส่งธนจันทร์ อาจารย์สนิทปิญญา ผู้แทนแม่มัทนาจุลเสนเรียนเชิญคุณอีฟนะครับ ทนายกิติฤทธิ์กระจาง อาจารย์สมศักดิ์เพียรบูชา คุณมานพหามนตรีและคุณดวงเดือนจิเรสงเรียนเชิญทุกท่านได้เข้าประเคนครับ เรียนเชิญคุณอีฟแทนคุณแม่มัทนาจุลเสนนะครับ เป็นผู้แทนคุณแม่ เชิญนั่งที่ ต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวนสิบไตรนะครับ ครับรัตนาพระเดชพระคุณจำนวนสิบรูปนะครับได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลครับประกอบด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนาภรณ์ วัดหลักศรีพระรามหลวงพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสุรวาที วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิริชัยโสพล วัดดาวดึงสาราม พระเจ้าคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาเจ้าคุณภาวนาประชานาถหลวงพ่อนุชนะครับ รัตนาเด็กบุตรรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาครับหนึ่งรูปไปทอดผ้าด้วย นิมนต์พระครูสมุสุภวัฒน์ครับ นิมนต์จากวัดหลักสี่ นิมนต์ครับ อีกไปครบครับอีกสี่รูปครับนิมนต์ครับ อาจารย์นิมนต์ นิมนต์ทอดด้วย
ไอ้นู่นนะ ไอ้เดือนทอดอยู่ไหนไอ้เดือนทอดเดือน เดือนเดือน เดือนมาเดือนเดินหน่อย
เชิญเพื่อนร่วมเดินที่ได้ส่งทอดผ้าไตรสุดท้าย
ให้ผ้าเนี่ยถือว่าให้เครื่องอภรณ์นะลูกนะ
พระเดชคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชวรภาจารย์
อยู่บนภูเขาเลยเนี่ย
วัดหนองหอยจังหวัดราชบุรีนะครับ
บนภูเขาสูง สูงชัน
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
นี่เป็นการทอดผ้านะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังอัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติเมตาสกาจะเมเปตานันทากินันตาชาโภเปตตมโนสรังนอิรุนังวาสุมุโต วายาวัญญาปริเทวนา นตังเปตานมาตายะเอวังทิตันติยาตโยอยัญจะโพตากินาตินทาสังฆัมมิสุปฏิติตาติกราตังอิตา